นี่คือเหตุการณ์ที่สำคัญของ Luna Classic เราจะเรียบเรียงไล่ตามไทม์ไลน์ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Luna Classic ก็จะเป็นข่าวสั้นๆนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าข่าวน่าจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นยอดการเผาทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้ burn ทะลุไปแล้วประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ก็จะเข้าประมาณหลักประมาณแสนล้านละนะครับ ก็อีกนิดเดียว ซึ่งถ้าเกิดเข้าเนี่ยในหลักแสนล้านเนี่ยก็น่าสนุกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงราคาสักหนึ่งบาทหนึ่งดอลเนี่ย เราก็มีโปรในการนำเสนอนะครับ ของกระดาน Bitget ท่านใดสนใจนะครับ ในการสมัครนะครับ กระดาน Bitget เนี่ย มันจะให้ดอกเบี้ยเนี่ยวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนประมาณ สามสิบ วัน ห้าม redeem นะครับ ก็ในกระดาน Bitget ก็จะให้ตัวของ Luna Classic สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สนใจก็สมัครไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างผลกำไรนะครับ โดยการฝากนะครับ เขาให้ดอกเบี้ยสูงนะครับ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวของ Luna Classic ก็น่าสนใจนะสำหรับโปรตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่นานนะนะนะครับ กลางปีหน้าก็ก็ดูกันอีกทีนะครับ ว่าเขาจะคงโปรอันนี้เอาไว้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็คือโอกาสของคุณแล้วนะ โอเคครับ เราก็มาถึงเรื่องของ Luna Classic เนาะ อันเนี้ยนะครับ มันเป็นการรายงานตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ จำนวนประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ ก็แล้วก็เป็นการลดลงของตัวของ Luna Classic ด้วยนะครับ รวมถึง Luna Classic เนี่ย Binance นะครับ ก็บริจาคเงินเกือบประมาณ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ล้านนะครับ ในการเผาผลาญ Luna Classic มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ Luna Classic ทั้งหมดที่ถูกเผาในปัจจุบัน ฉะนั้นอุปทานหมุนเวียนของ Luna Classic อยู่ที่ ห้าจุดแปดสาม ล้านล้าน และอุปทานทั้งหมดคือ หกจุดแปดสอง ล้านล้าน จริงๆก็คือ หกจุดเก้า ล้านล้านนะครับ แล้วแต่สำนักจะเอายังไงนะครับ จะเอา หกจุดแปด หรือ หกจุดเก้า แต่ว่าผมว่า หกจุดเก้า น่าจะสวยกว่าเนาะนะครับ แล้วแต่สำนักว่าเขาจะ จะ จดยังไงนะครับ ในการบันทึกเนาะ ฉะนั้นจำเป็นต้อง ต้องมี utility เพิ่มนะครับ เกี่ยวกับ Luna Classic เพื่อจะทำการเผาก็น่าจะเป็นพวก DApp อะไรพวกนี้แหละ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับ หรือไม่ก็เสร็จแล้วแต่ว่าเขายังไม่บอกนะ เขาก็รอจังหวะอะไรแบบคล้ายๆกับตัวของโซหรือโซโลนา นะครับ จังหวะไหนก็เป็นจังหวะของเขาเราก็แฮปปี้ดีใจด้วยนะครับ ตรงนั้น เขาบอกว่าการเผาไหม้ Luna Classic ทั้งหมดนะครับ มียอดประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน Luna Classic นะครับ ก็ได้รับการ จัดการโดยนักพัฒนาได้รับอนุมัติจากชุมชนนะครับ เช่นเดียวกับผู้ตรวจสอบสมาชิกที่เชื่อถือได้ และหลังจากโดคอนแยกเครือข่ายของ ที เอฟ แอล ด้วย ฉะนั้นแคมเปญการเผา Terra Luna Classic นะครับ บรรลุเป้าหมายประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน Luna Classic เนื่องจากการแลกเปลี่ยนคริปโตนะครับ ผู้ตรวจสอบความถูกต้องโปรเจกต์และสมาชิกเผา Luna Classic โดยส่งไปยังที่อยู่การ burn นะครับ ชุมชนทำการเผา Luna Classic โดยเฉลี่ยประมาณ สองร้อย ล้าน Luna Classic ต่อสัปดาห์นะครับ โดย Binance ก็ส่งเงินหลายพันล้านนะครับ ไปยังที่อยู่ ในการถูกเผาเนี่ยทุกๆเดือนเลย ฉะนั้น Binance เผาโทเค็น Luna Classic เนี่ยเกือบประมาณ สี่พัน ล้านเหรียญในชุดที่ สิบหก นะครับ ของการเผา Luna Classic เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ยอดรวม Luna Classic ที่ถูกเผาในการแลกเปลี่ยนคริปโตจนถึงปัจจุบันก็อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหก พันล้านนะครับ ก็คือ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ล้าน และการเผาไหม้ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นท่ามกลางการเพิ่มขึ้นของปริมาณการซื้อขายสปอตและก็มาจิ้นตอนนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ฉะนั้นในเดือนต่อไปเนี่ยนะครับ คือเดือน มกราคมนะครับ เข้ามกราคมจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่า หรือจะเป็นจุดดับนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วคุณจำได้ไหม ตอนประมาณปี สองพันยี่สิบสาม ตอนต้น กำลังเผาอยู่ได้ดีเลยนะครับ และราคากำลังจะไปต่อด้วย แต่ก็โดนเบรกเอาไว้โดย Binance บอกว่าเดี๋ยวจะไปรายงานยอดการเผาอีกประมาณสัก เดือนมีนาคม แล้วก็ราคาก็หายต่อมไปเลยนะครับ ขึ้นมาตอนมีนา แป๊บหนึ่งเราก็ร่วงนะครับ ช่วงนี้ ระวังไว้หน่อยละกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าหลายอย่างมันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันการแข่งขันมันสูง นะครับ แล้วก็เจ้าใหญ่ๆเขาจะเอาเหรียญไหนขึ้นก่อนก็เป็นเรื่องของเขา ดังนั้นตอนนี้นะครับ การเผาไหม้ก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการจดทะเบียนคู่ USTC กับ Luna Classic ใหม่นะครับ Binance ก็เปิดสัญญาณถาวรนะครับ ระหว่าง USTC ด้วยนะครับ Leverage เนี่ยถึง ห้าสิบ เลย คูณ ห้าสิบ คุณจะเปิดก็ได้นะ นะครับ แล้วแต่คุณ ฉะนั้น Terra Luna Classic ที แอล แอล หนึ่ง ที เอฟ เนี่ย อัปเกรด วี สองจุดสามจุดสอง นะครับสำเร็จแล้ว และราคา Luna Classic จะมีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ ฉะนั้นราคา Luna Classic และ USTC ภายใต้แรงกดดัน ราคาของ Luna Classic และ USTC มีการเคลื่อนไหวนะครับ ในวงกว้างด้วย แล้วก็มีการฟื้นตัว ตามนักลงทุนก็ยังคงจองกำไรอยู่นะครับ ก็แล้วก็ในเนื่องจากปริมาณการซื้อขายต่ำในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เพราะมันจะใกล้ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนาะ นะครับ แต่ราคาของ Luna Classic ก็ลดลงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ที่ ศูนย์สี่ ตัว และราคาต่ำสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ และก็ประมาณ พัน อ่า สองพันแปดสิบ นะครับ ที่ ศูนย์ สาม ตัวนะครับ อันนี้คือ ศูนย์ สาม ตัวนะ นะครับ ปริมาณการเผาราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็ลดลงด้วยนะครับ ปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และขณะเดียวกันราคาของ USTC ก็ร่วงมาถึง สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ลดลงมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นราคาต่ำสุด นะครับ และสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สามสี่ นะครับ และ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเจ็ด ตามลำดับ ดังนั้นตัวของ Luna หรือ Terra เราก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะไป เล่นกันอีกทีในช่วงคริสต์มาสนะครับ เมื่อวานก็ รู้สึกว่าเม็ดเงินเนี่ย ไหลเข้ามาทาง Luna กับ Luna Classic เยอะนะครับ แต่เสียดายว่า บี ที ซี มันไปต่อไม่ได้ มันก็เลยพา บี ที ซี ขึ้นไปต่อไม่ได้ นะครับ ก็เสียดายมากๆเลยในจุดนี้เนาะ ไม่งั้น เราก็คง ได้ ผลกำไรของมันแน่นอนนะครับ ก็เสียดายนะ ช่วงนี้ก็เบรกๆไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็มีทั้ง ซี พี ไอ กับ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในสัปดาห์นี้ก็วันอังคารกับวันพุธ น่าจะหนักหนาพอสมควรเหมือนกัน เอาแหละนะครับ ผมก็ มีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะ วันนี้ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็ฟังไว้เป็นน้ำจิ้ม ก็คิดว่าจะมีมาอัปเดตทุกวันแหละนะครับ อาจจะเป็นข้อมูลซ้ำๆนะครับ เราก็มาปัดฝุ่นใหม่ ก็แล้วแต่นะครับว่า ท่านใดอยากจะฟังก็สามารถฟังได้นะครับ ส่วนข่าวใหม่ๆ เดี๋ยวก็ตามหัวข้อแหละนะครับ เดี๋ยวมามันก็ตามหัวข้อก็มาอัปเดตข่าว โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝาก อีกหนึ่งช่องทางนะครับ นั่นก็คือ Premium เอ็น เอฟ ที นะครับ ของ Manny Pacquiao นะครับ นักมวยแล้วก็ อดีตนักการเมืองนะ ของฟิลิปปินส์นะครับ ก็เคยสมัครแหละ นะครับ เราก็เคยได้ด้วย นะครับ อ่า ก็ในปีหน้าเนี่ย แกจะมีการชกกับบัวขาวนะครับ ฉะนั้นมันมีการเก็งกำไรใน เอ็น เอฟ ที ของ Manny Pacquiao เนี่ยพอสมควรเหมือนกัน ท่านใดสนใจผมก็แนะนำนะครับ ลองเข้าไปคุยกันได้ ผมจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเนี่ยนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้บนๆนะนะนะครับ ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่ม Mission New Moon VIP Luna Classic นะครับ ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วยละกัน ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX